ครับ
ลำดับชั้นของพระหมายถึงยังไงนะ
อ่า
เป็นชั้นยศอะไรพวกนี้ใช่ไหม อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่มีเพราะในครั้งพุทธกาลพระเจ้าจะบอกว่าตรัสกับนาคิตะบอกนาคิตะยศอย่าต้องมาเกี่ยวข้องกับเราเลยเราอย่าต้องไปเกี่ยวข้องกับยศเลยห้ามไว้เลยนะและพระองค์ก็บอกในเรื่องของ พวกนี้ว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นะนั้นถ้าพระเนี่ยติดลาภยศสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเนี่ยคุณไม่มีทางถึงนิพพานเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดที่สุด นะอ่า นั้นเราหลีกออกจากพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราอย่าไปสนใจพวกนั้นนะ ส่วน ส่วนพระที่ปฏิบัติดีเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่ญาติโยมเนี่ยจะนำสิ่งนั้นสิ่งนี้ของดีๆมาถวายหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้เจ้าตรัสว่ายังไงบอกอันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยออันเกิดขึ้นแล้วจะต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ นะดังนั้นถ้าพระองค์ใดได้ลาภสักการะเสียงเยินยอนะมาแล้วเนี่ยอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาห่อหุ้มอยู่ที่จิตเราใช้สิ่งสิ่งนั้นได้ใช้ของดีได้ใช้อะไรได้แต่อย่าเอาจิตไปผูกกับมันนะเตือนเอาไว้เลย นะเพราะมันเป็นอันตรายมากอ่าเป็นอสรพิษเลย นะ